ป๋าแหง็มช่วยชาวบ้าน
วันนี้นะครับเป็นวันแรกของการประกาศล็อกดาวน์กรุงเทพมหานคร ผมมาอยู่ตรงช่วงปริมณฑลกรุงเทพมหานครและจังหวัดปทุมธานีพอดีนะครับ มีข่าวลือมากมายว่ามีรถขนส่ง คนงาน ออกจากแคมป์เดี๋ยวไปจู่โจมกันนะครับว่าตลอดเส้นทางพหลโยธินที่ไปภาคเหนือและภาคอีสานนั้นนะครับ มีรถมากมายอย่างที่เป็นข่าวลือหรือไม่ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงตรงครับ
ครับตอนนี้ผมกำลังผ่านอนุสรณ์สถานแห่งชาตินะครับ ขึ้นสู่สะพานต่างระดับ เพื่อข้ามไปยัง รังสิตนะครับ ส่วนที่ผมกำลังข้ามไปนี้นะครับสร้างขวามือผมเป็นสนามกีฬาวัดเตมี รถราก็ยังเป็นปกติอยู่นะมุ่งตรงไปนี่ก็เป็น ตลาดสี่มุมเมืองนะครับ รถยนต์รถปิกอัพรถเก๋งจากที่ดูตอนนี้นะครับ เวลา 13:10 น.นี่ รถก็ยังไม่เห็นอะไรผิดปกตินะครับ ไม่มี คนงานขนส่งอยู่หลังรถแต่อย่างใดนะครับ นี่ครับกำลังขึ้นสู่ หัวโค้งสะพานต่างระดับหน้าอนุสรณ์สถาน และลงไปนี่ก็จะเป็นตลาดสี่ มุมเมืองนะครับ ส่วนที่ผมเห็นลึกๆนู่นนะครับนั่นนะครับเซียรังสิตนะครับ ที่ ข่าว ออกมาว่านะครับ ภาพข่าวออกมาว่าภาพที่เผยแพร่ทางโซเชียลต่างๆ ออกมาว่ามีการ ปิดล็อกดาวน์กรุงเทพมหานครและปิดแคมป์คนงานเริ่มวันที่ 28 นี้ก็ทำให้คนงาน ทยอยกลับบ้านต่างจังหวัดเพราะว่าต้องปิดล็อกดาวน์เป็นเวลาตั้ง 1 เดือนนะก็เลยต้องกลับบ้าน1 เดือน โอ้เกรงว่าการกลับบ้านครั้งนี้ก็จะเอาเชื้อไวรัสโควิด -19 นี้ไปเผยแพร่ไปแพร่ที่ต่างจังหวัด ตอนนี้มาถึงด้านหน้าของ ห้างสรรพสินค้าเซียรังสิตแล้วนะครับ ด้านซ้ายมือของกระผมก็เป็นตลาดสี่มุมเมือง ก็ยังมี รถแท็กซี่จอดอยู่เป็นปกตินะครับ บนถนนที่กำลังอยู่นี่ช่วงมุ่งหน้าไปสู่สายเอเชียนี่นะครับ ก็ยังมีปกติอยู่นะครับ ยังไม่มีรถใดที่ มีคนงานหรือว่ามีรถตู้ หรือมีอะไรที่ จะบ่งบอกว่า มีคน อยู่ในรถเยอะ เพื่อกลับเหมารถ เวลาขณะนี้ก็ยัง ไม่มีอะไร ที่ผิดสังเกต นี่ครับ ที่กำลังจะผ่านไป อีกสักครู่ก็จะถึงสถาบันธัญรักษ์อยู่ ขวามือนะครับซึ่งเหตุการณ์ไม่น่าเกิดขึ้น เมื่อ30 วันก่อนที่ อดีตพลทหารมายิงนี่ฮะ มาเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ เนี่ยด้าน เลยจาก โชคชัยไปหน่อยเนี่ยฮะ เลยโชคชัยไปหน่อยนะฮะ สถาบันนี้แหละครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมจะสปีดรถขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เหตุการณ์ก็ยังไม่มีสิ่งใดที่จะ บอกว่ารถติดเลยนะครับ การขับรถยังโฟลไปเรื่อยๆนะครับกำลังผ่านแมคโครรังสิตแล้วนะครับ แมคโครรังสิต การก่อสร้างก็หยุดนิ่งนะครับ รถเครนรถอะไรที่อยู่ริมข้างทางนี่จอดนิ่งหมดอาจจะเป็นเพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับเพราะเป็นวันหยุดด้วยนะครับจึงไม่สามารถระบุได้เด่นชัดว่า เป็นเพราะเขาหยุดเพราะว่าปิดแคมป์คนงานหรือว่าเป็นเพราะวันอาทิตย์กันแน่ ครับ นี่ครับ ทางด้าน ขวามือของผมโรงพยาบาลราชวิถี2รังสิต ใครๆที่ บอกว่าโรงพยาบาลราชวิถีมีอยู่ที่เดียวไม่ใช่แล้วนะครับโรงพยาบาลราชวิถีมีอยู่อีกแห่งหนึ่งนะครับโรงพยาบาลราชวิถี2นี่ครับอยู่ด้านหลังผมเนี่ยครับ เนี่ยนี่ครับสบยช.นี่ครับสถาบันนี่แหละครับ อันเนี้ย ที่บำบัดเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ โรงเรียนมวยก็ยังปกติครับถนนยังโล่งอยู่นะครับสามารถทำความเร็วได้นะครับทำความเร็วได้ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ด้านหน้าของผมนู่นรถห่างกันเป็น ร่วม100-200 เมตรนะครับตอนนี้ผมกำลังจะข้ามคลองหนึ่งของปากคลอง รังสิตแล้วนะครับ ปากคลองรังสิตคลัสเตอร์ใหญ่ของรังสิตก็จะอยู่ที่นี่แหละครับ เทศบาลนครรังสิตนี่แหละครับ ทางด้านซ้ายมือของผมเนี่ยครับนี่ครับคลัสเตอร์ใหญ่ที่ตลาดรังสิต ส่วนทางด้าน ขวามือ นะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงหนัง นะหรือว่าเป็นฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ทุกอย่างก็ ยังขับรถได้สบายๆนะครับ ไม่มีอะไรที่ทำให้ผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่ารถเต็มไปหมดนี่ อาจจะไม่จริงก็แล้วครับ นะครับ ก็ตอนนี้รถก็ขับไป flow สามารถทำความเร็วได้ตามปกติ เป็นระยะห่างด้วยซ้ำไป ส่วนพื้นที่บางพื้นที่ก็มีการก่อสร้างนี่ตากแดดอยู่นะครับ อีกสักหน่อยก็จะถึงทาง ลงของทางต่างระดับดอนเมืองทวีแล้วนะครับ ก็จะถึงโรงกษาปณ์แล้วนะครับ กษาปณ์ก็อยู่ทางด้านขวามือนะครับส่วนด้านซ้ายมือก็เป็น บริษัท เซนโก และข้างๆเซนโกนั้นก็จะเป็นบกส.ที่จอดรถโดยสารขนาดใหญ่ นะฮะแห่ง ที่รังสิตถ้ามา ที่รังสิตนะครับไม่ต้องไปที่หมอชิต2แล้วนะครับ มาขึ้นรถที่นี่ก็ได้ ครับที่อยู่ทางชานเมืองนี้ก็มักจะนิยมมาใช้บริการที่นี่ครับ นี่ครับ บขส.แห่งนี้ ตีนเชิงสะพานนี้พอดีเนี่ยตีนเชิงสะพานนี้พอดีเลยนะ ตรงนี้แหละครับ ก็บขส.ที่อยู่ทางส่วนทางด้าน ขวามือของผมนี่ครับ สำนักงาน โรงกษาปณ์จะพิมพ์แบงค์พิมพ์เงินปั๊มแบงค์ปั๊มเงินอยู่ที่นี่นะครับโรงกษาปณ์ที่ว่าเนี่ยนี่ครับ รถก็ยัง ไปได้ตามปกตินะครับ ไม่ผิดสังเกตแต่ประการใดไม่มีรถตู้ขนส่งไม่มีรถบัสขนส่งและที่สังเกตก็ยังไม่เห็น ว่ามีการตั้งด่านตั้งป้อมแต่อย่างใดเลยนะครับ ยังไม่มีการตั้งป้อมตั้งด่านเพื่อตรวจสกัดจากสิ่งหรือว่าขนส่งแรงงานข้ามพื้นที่ข้ามเขตข้ามแดนแต่อย่างใด ฉะนั้นก็ อนุมานได้ว่าการเดินทางออกต่างจังหวัดในเส้นทาง จาก กรุงเทพมหานครผ่าน ธานีผ่านรังสิตผ่านประตูน้ำพระอินทร์ ไป อยุธยาไปสระบุรี ตรงนู่นก็ยัง ไม่มีแสดงว่าให้ความร่วมมือดีอยู่นะครับ ไม่มีรถติดเป็นทิวแถวเต็มหลังคานี่ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นว่ามีรถติดเลยนะครับความเร็วรถแถมยังไม่พอผมวิ่งนี่ ความเร็วพอสมควรเลยนะครับ เหยียบได้ตามที่กฎหมายกำหนด500สบายๆนะ นี่ที่3ถึงบึงถาวรแล้ว ก็ พื้นที่นี้ที่เพื่อนๆแชร์ภาพข่าวออกไปเห็นท่าจะไม่จริงซะแล้วล่ะครับว่าจะมี การขนส่งแรงงานแคมป์ทั้ง400กว่าแคมป์ในกรุงเทพมหานครถูกคุมเข้มถูกปิด แล้วจะทำให้คนงานที่เดินทางกลับภูมิลำเนานะในช่วง1 เดือนนี้ ไม่เป็นความจริงแล้วนะครับก็รถก็ยังปกติไม่มี การจราจรไม่มีแออัดแต่อย่างใดนะครับ ก็คาดอย่างยิ่งว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายปกครองอาสาสมัครทั้งหลายแหละก็คงจะไปดูแลตามแคมป์ โรงงาน ของแต่ละแคมป์แต่ละแคมป์แคมป์ของคนงานของแต่ละแคมป์แต่ละแคมป์นะครับเพราะว่ายังเงียบนิ่งสนิทอยู่ยังไม่เจอเจ้าหน้าที่ ก็คงมีการประชุมจัดการบริหารจัดการเรื่องพื้นที่อยู่นะครับ ผมมาถึงไหนแล้วนะครับ มาถึงม.กรุงเทพแล้วนะครับก็ยัง ปกติอยู่นะครับ ก็ ผมก็คงจะดำเนินการรายงานให้เพื่อนเห็นไปเรื่อยๆนะครับว่า มีเส้นทางใดบ้างที่ เป็นที่น่าสังเกตผิดปกติหรือไม่ปรากฏว่าที่ มหาลัยกรุงเทพ จนถึงมหาลัยกรุงเทพแล้วยังปกติขับรถผ่านมา10 กว่านาทีแล้วนะครับ ถึงเทศบาลเมืองคลองหลวงนะครับทะลุมาทางนี้แล้ว ถึง High Hurst Golf and Hotel แล้วนะครับ ก็อนุมานได้ว่าการล็อกดาวน์กรุงเทพและก็การคุมเข้ม แคมป์คนงานในกรุงเทพมหานคร ก็คงจะ สำเร็จผลนะครับไม่ได้มีการเดินทางมาแบบผิดปกติแต่อย่างใดครับ นี่ครับถึงมหาลัยธรรมศาสตร์รังสิตแล้วนะครับก็เหตุการณ์ปกตินะครับ ถนนยังโล่งปกตินะครับการก่อสร้างก็ไม่มีแล้วนะครับอาจจะเป็นเพราะเป็นวันอาทิตย์หรือเปล่าไม่ทราบได้ เนี่ย การก่อสร้างก็เบาบาง กว่าที่เห็นนะครับนี่เป็นการขุดลอกท่อระบายน้ำอะไรเล็กๆน้อยๆเท่านั้น รถไม่ติดนะครับ แต่ที่ผมสังเกตดูผู้โดยสารในรถก็ไม่ได้มากนะครับและที่สังเกตดูรถที่มาบนถนนนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นรถนั่งส่วนบุคคลรถเก๋ง นะฮะ รถเก๋งรถปิกอัพที่ไม่มีกระบะหลังไม่มีหุ้มข้างหลังก็พออนุมานได้ว่าไม่ใช่ขนส่ง คน งานกลับต่างจังหวัดแน่นอนเพราะถ้าเป็นขนส่งคนงานต่างจังหวัดก็คงไม่ขับรถเก๋งก็คงไม่ขับรถที่เปิดประทุนของรถปิกอัพอย่างนี้นะครับ อาจจะมีบ้างบางคันที่ขนส่งอย่างนี้เราก็คงคิดว่าไม่ใช่คนงานนะครับ อย่างนี้ก็คงเป็นขนย้ายธรรมดา เหตุการณ์ปกตินะครับ หรือว่ากลับหมดแล้วก็ไม่ทราบได้ <laughs> หรือว่ากลับแต่เมื่อคืนแล้ว ใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ ส่งมาได้นะครับเพื่อเติมเต็ม ให้ครบทุกเส้นทางครับ ตอนนี้มาจุดเริ่มต้นที่นวนครแล้วนะครับ เส้นของ นวนครแล้วนะครับ จากจุดนี้เราจะไปดูหน่อยสิว่า ย่านอุตสาหกรรมแต่มันยังไม่ใช่ย่านแคมป์คนงานนะครับจะไปดูเส้นทางเฉยๆครับว่าเส้นทางกลับบ้านทางภาค เหนือและภาคอีสานเป็นเช่นไรนะครับนี่เราเลี้ยวเข้ามาในเขตนิคมอุตสาหกรรมนวนครนะครับที่นี่ไม่มีแคมป์คนงานนะครับแคมป์คนงานอยู่ในเมืองทางโน้นนะฮะไม่ไกลขนาดนี้นะ เป็นพื้นที่พักอาศัยของคนงานแต่เป็นที่ หลบที่เลี่ยง เข้ามาในพื้นที่ด้านในของนิคมอุตสาหกรรมก็ยัง ปกติอยู่นะครับ ยังไม่มี อะไรที่เห็นว่ารถการจราจรหนาแน่นมีรถบัสรถปิกอัพใหญ่โตขับขนส่งคนงาน คือเอาคนงาน ที่อยู่ในแคมป์คนงานกลับบ้านเพราะ กระทรวงแรงงานก็ออกประกาศมาแล้วนะครับว่าจะชดเชย ค่าจ้างแรงงานถึง 50% โดยให้นายจ้าง เข้มงวดกับลูกจ้างที่อยู่ในแคมป์ทั้ง 400 กว่าแคมป์นั้นมีการตอกเช็คชื่อเข้าเช็คชื่อออกเพราะว่าจะต้องจ่ายเงินตามเป็นจริงให้กับนายจ้างนะถ้านายจ้าง ไม่ทำเป็นจริงอย่างนั้นก็จะไม่จ่ายจริง ไม่มีเงินทองรั่วไหลว่างั้นเถอะ ฉะนั้นลูกจ้าง อยู่บ้านที่อยู่แคมป์เฉยๆก็ได้รับเงินครึ่งหนึ่งของค่าจ้างแล้วก็ขอความร่วมมือรัฐบาลเป็นเวลา1 เดือนจากวันที่ 28 เดือนนี้ไปถึงเดือนหน้า จากมิถุนายนถึงกรกฎาคมครับ ก็เรียกว่า 30 วันของการเริ่มต้น เปิดประเทศละ30 วันแรกแล้ว30 วันแรกก็เป็นเรื่องของการ ล็อกดาวน์แคมป์คนงานก่อนแล้วกันนะครับเป็น step step แล้วกันนะครับ ด้านในถึงแยกของ นิคมอุตสาหกรรม นวนครนะครับ เหตุการณ์ก็ยังดูปกติอยู่นะครับตอนนี้เราติดไฟแดงอยู่ วันนี้อาจจะเป็นวันอาทิตย์อาจจะเป็นวันหยุด ของ คนงานก็ทำให้บรรยากาศเงียบเหงาไปนิดหนึ่งนะครับอาจจะอยู่ดูหนังฟังเพลง ที่ห้องพักหอพัก ปกติผมเข้ามาที่นี่จะคึกคักตลอด โดยเฉพาะช่วงเย็นนะฮะช่วงกลางวันนี่อาจจะไม่คึกคักเพราะคนงานอยู่ใน ออฟฟิศอยู่ในสำนักงานอยู่ในโรงงานอยู่ใน ฐานผลิต แต่พอ มาอยู่ในฐานผลิตในสถานการณ์นี้ก็ อาจจะเงียบไปหน่อยนะฮะ เท่าที่สังเกตดูก็ บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นนะครับเป็นกรีนนวนครนะเป็น โรงงานอุตสาหกรรมสีเขียวนะฮะ จะเห็นได้ว่ามีต้น ปาล์มปลูกอยู่เกาะกลางถนนสวยงาม ใครไม่เคยเข้านวนครขับรถผ่านเฉยๆเนี่ยฮะ ก็จะมองไม่เห็นว่าด้านในของนวนครมีความใหญ่โตมากแค่ไหน เพื่อนที่นั่งรถโดยสารผ่านปิ้วปิ้วปิ้วไปทางขึ้นภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยนะก็คงไม่มีโอกาสจะแวะเข้ามาในนี้ครับแต่ถ้าแวะมาในนี้จะเห็นหอพักเห็นอพาร์ตเมนต์ใหญ่โตสูง4 ชั้น 5 ชั้น 6 ชั้นนะฮะเป็นแท่ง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 มากมาย ในนวนครเนี่ยนะฮะเต็มไปหมดครับนี่นะครับแล้วก็ เมื่อมีเต็มแล้วเป็นไงอ่ะคนก็อยู่เยอะ ก็เลยเป็นห่วงจะเป็นคลัสเตอร์แต่นวนครไม่มีปัญหาเรื่องนี้ นะไม่มีปัญหาเรื่องนี้คุมเข้มได้ดี อยากจะบอกว่าพื้นที่นี้ เป็นพื้นที่ที่มี คนอยู่เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะคนงานที่มาทำงาน ทั่วภูมิภาคนะครับทั่วภูมิภาคพื้นที่นี้นะครับเมื่อตอน มหาอุทกภัยนี่แหละน้ำท่วมตรงนี้นะฮะที่ป้องกันใหญ่โต โอ้โหทึกต้องทำเขื่อนต้องทำกำแพงเมืองจีนล้อมรอบ นวนครจะออกไปตรงนี้น่าจะเห็นนะฮะ น่าจะเห็นกำแพงน้ำนะฮะ กำแพงน้ำสูงใหญ่ป้องกันการน้ำท่วม เหนือป่าจากด้านเหนือมานะ ก็ใกล้จะสุดแล้วนะครับเดี๋ยวจะเห็นกำแพงใหญ่พื้นที่ตรงนี้ไม่โอ้หลายพันไร่นะครับประมาณสัก 5,000 ไร่ได้ เป็นเมืองใหญ่มากๆนะครับฉะนั้นเพื่อนๆที่ขับรถผ่านนวนครเฉยๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นภาพนี้มีอย่างเช่น ซ้ายมือของผมนี่เป็นโรงงานบำบัดน้ำเสียขนาดใหญ่เลยนะฮะ เดี๋ยวนี้อีกสักหน่อยก็จะเห็น เป็นบรรยากาศของ ที่เห็นกำแพงนี่ใหญ่ไหมครับนี่แหละครับ กำแพงนี่แหละครับกำแพงป้องกันน้ำท่วมเนี่ยฮะ ของโรงงานเนี่ยฮะทั้งทุกโรงงานนี่ก็ทำกำแพงป้องกันน้ำท่วมสูงใหญ่ร่วมๆ2 เมตร 3 เมตรเชียวนะครับ เกรงว่าน้ำจะมาตอนนั้นน้ำมาตรงนี้นะครับที่ว่าเขื่อนตรงเขื่อนแตกสร้างความเสียหายยกพื้นที่ยังไม่ทันแล้วก็มีข่าวลือว่าจะมีย้ายนิคมอุตสาหกรรมนวนครไปอยู่ทาง เขาใหญ่มั่งทางโคราชมั่งเนี่ยก็คือตรงนี้แหละครับ ท้ายสุดแล้วก็ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับเพราะการย้ายโรงงานไม่ใช่ธรรมดานี่ฮะเห็นไหมฮะนี่ตึกสูงใหญ่ทำเป็นกำแพงสูงใหญ่พวกนี้ป้องกันน้ำท่วมและมีคันดินอีกต่างหากนะฮะยังมีคันดินล้อมรอบ นวนครด้วยนะครับ ซึ่งผมก็คงจะสุดปลายทางอยู่แค่นี้ครับ ไม่น่าจะได้แล้วนะครับ
ไม่ได้
นี่ครับ นี่คือกำแพงสุดเขตนวนครครับ นี่คือกำแพง ป้องกันน้ำท่วม นี่ครับ โอ้โห นี่หัวเลยครับ นี่ครับ สูงมากเลยครับริม เรียบทางรถไฟเนี่ยครับเนี่ยเป็นเขื่อน ป้องกันน้ำท่วม ป้ายรถของนวนคร
สนับสนุนโดยอาหารเสริมป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน